สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MoneyDaily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคม เช้าวันนี้นะคะ พบกับคุณสุตาและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
วันศุกร์นี้นะคะก็กลับมาติดตามภาพรวมทิศทางการลงทุนกันหน่อยนะคะไปดูฝากฝั่งสหรัฐอเมริกาที่เมื่อคืนนี้ตลาดปิดปรับบวกขึ้นมากว่า
ค่ะ
131 จุดนะคะปิดที่ 34,633.53 จุดปัจจัยหนุนนำหลักๆเลยคือเป็นเรื่องของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐที่ปรับลดลงนะคะถือว่าอยู่ที่ประมาณ 364,000 รายอันนี้เป็นตัวเลขที่ต่ำสุดตั้งแต่มีนาคมปี 63 เลยด้วยตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดนั่นเองอีกปัจจัยหนุนนะคะนั่นก็คือแรงซื้อในหุ้นกลุ่มพลังงานค่ะเพราะว่าถ้าจะไปดูราคาต่อบาร์เรลไปเรียบร้อยแล้วที่ตามกันต่อคือ OPEC Plus เนี่ยเขาเลื่อนการประชุมมาเป็นวันที่ 2 กรกฎาคมมาดูกันนะคะว่าจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือไม่ด้วยนะคะขณะที่คืนนี้ก็ยังคงต้องติดตามตัวเลขสำหรับการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐที่จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะชี้กันต่อนะคะว่าความเชื่อมั่นของตลาดจะเป็นอย่างไรการลงทุนต่อจากนี้ติดตามต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้าจะส่งผลกับตลาดอย่างไรกันด้วยค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะก็ยังต้องติดตามนะคะเพราะว่าล่าสุดนั้น 130 ชาติพันธมิตรเนี่ยนะคะกับสหรัฐอเมริการะบุบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมขึ้นภาษีนะคะในระดับเดียวกันนะคะก็น่าจะเป็นภาพหนึ่งที่ส่งผลต่อเรื่องของการค้าระหว่างประเทศแต่อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวานนี้นะคะครบรอบ 100 ปีของจีนนะคะพรรคคอมมิวนิสต์ปรากฏว่านายสีจิ้นผิงนะคะประธานาธิบดีของจีนนะคะก็ได้ออกมาระบุนะคะบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยจีนจะไม่ยอมก้มหัวให้กับผู้ใดนะคะถึงแม้ว่าจะมีความพยายามเข้ามานะคะดูหรือว่าเข้ามาเบียดบังในเรื่องของการดำเนินงานของจีนนะคะซึ่งทางด้านของท่านผู้นำสีจิ้นผิงพูดออกมาแบบนี้ล่าสุดนะคะทางด้านของสหรัฐอเมริกาก็ระบุว่าไม่สนใจค่ะกับคำกล่าวดังกล่าวนะคะพร้อมที่จะเดินหน้าในการป้องกันธุรกิจของตนเองด้วยนะคะเป็นประเด็นที่น่าจะเพิ่มเติมความขัดแย้งแล้วก็เชื้อไฟให้กับความสัมพันธ์กับทั้งสองประเทศด้วยส่วนทิศทางค่ะของราคาน้ำมันนะคะอย่างที่คุณนุ้ยรายงานไปเช้าวันนี้ในตลาดเอเชียนะคะเวสเท็กซัสนั้นขึ้นมายืนเหนือ 75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วเช่นเดียวกันกับน้ำมันดิบเบรนท์นะคะซึ่งก็ยืนเหนือระดับ 75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเช่นเดียวกันส่วนตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะที่กำลังจับตากันเดี๋ยวคงได้เห็นภาพแล้วค่ะเพราะว่าทางด้านของตลาดหุ้นในโซนเอเชียก็จับตาในประเด็นดังกล่าวนะคะโดยในวันนี้เนี่ยนะคะก็ได้ปัจจัยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันที่เริ่มปรับขยับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะท่ามกลางตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วยวันนี้ทำสถิติใหม่อีกแล้วนะคะทะลุ 6,000 ค่ะขึ้นสู่ระดับ 1,087 รายค่ะ
ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะคะ แต่ว่าเราเองก็เตรียมพร้อมรับทุกสถานการณ์แน่นอนว่าสิ่งสำคัญตอนนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมีความเสี่ยงมากหรือน้อยก็ตามนะคะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ ตอนนี้มีการให้ความสำคัญกับหนึ่งกลุ่มบุคคลนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ โดยทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ ได้เปิดตัว Pride Clinic นะคะ เพื่อดูแลสุขภาพของกลุ่มบุคคลเหล่านี้โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะซึ่งโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ผนึกกำลังทีมแพทย์ด้านฮอร์โมน และศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เปิดตัว Pride Clinic นะคะ เพื่อการดูแลเชิงสุขภาพในระยะยาว แก่กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ และให้ความสำคัญในความเป็นส่วนตัวของผู้มารับบริการค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของ Pride Clinic ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ เราจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นประตูเป็นช่องทางเนาะที่จะให้คนกลุ่มเพศหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น LGBTQ++ นะครับมีที่ปรึกษาในด้านทางสุขภาพอย่างครบวงจรเลย ไม่ว่าตั้งแต่ต้นเลยเนาะถามของตัวเองอยู่เนี่ยเป็นอะไรฉันจะดูแลยังไงนะครับคนที่กำลังมีคำถามของตัวเองอยู่เนี่ยสามารถเดินเข้าไปปรึกษาแล้วก็ ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองได้อย่างครบถ้วนครับเราดูแล LGBTQ+ เนี่ยเป็นระยะยาวเนาะคือหลายคนอาจจะเข้าใจว่าผ่าตัดแล้วจบเนาะจริงๆแล้วไม่ใช่เลย จริงๆเราอย่างใช้ฮอร์โมนนะครับใช้เป็นระยะยาวอายุ 50-60 ปีเนาะเมื่อเราอยากที่จะให้การดูแลแล้วก็ดูแลกันไปเรื่อยๆ เข้าใจสุขภาพอย่างที่แท้จริงเป็น lifetime value อันนี้ผมว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็ความแตกต่างของ Pride Clinic ที่บำรุงราษฎร์ครับ
ผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 1378 หรือว่าติดต่อ Pride Clinic นะคะ อาคาร A ค่ะ คืออาคารคลินิกชั้น 16 เคาน์เตอร์ A หรือว่า 16A นั่นเองค่ะ เปิดให้บริการทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา หรือว่าจะอีเมลไปได้เช่นเดียวกันนะคะ prideclinic@bamrungrad.com ค่ะ
ก็สามารถที่จะให้บริการได้ตรงใจเฉพาะกลุ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ เรื่องของสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็จะส่งผลทำให้เราสามารถลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ Set in Trend ลงทุนทันเทรนด์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดหลักทรัพย์ที่จะพัฒนาในเรื่องของโอกาสการลงทุนค่ะ Set in Trend ลงทุนทันเทรนด์มองโอกาสกับ 4 เทรนด์ 4 สัปดาห์นะคะโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยชวนผู้ลงทุนและผู้สนใจร่วมเกาะติดเทรนด์ลงทุนใน Set in Trend ลงทุนทันเทรนด์มองโอกาสกับ 4 เทรนด์ 4 สัปดาห์ ทุกวันเสาร์ 13:30 น.ถึง 15 น.ตลอดเดือนกรกฎาคมที่แฟนเพจ Facebook นะคะ Set Thailand นะคะ เป็น Facebook Live โดยสัปดาห์แรกค่ะ 3 กรกฎาคมจะพบกับหัวข้อมองเทรนด์โลกรอ Reopening ชวนวิเคราะห์เทรนด์สร้างโอกาสเมื่อทั้งโลกรอเปิดเมือง สัปดาห์ที่ 2 วันที่ 10 กรกฎาคมค่ะ Stock in Trend เจาะธีมหุ้นที่น่าสนใจหลังวิกฤต ในสัปดาห์ที่ 3 วันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ Mutual Fund in Trend จับทิศกองทุนรวมธีมไหนน่าลงทุน สัปดาห์สุดท้ายค่ะ 24 กรกฎาคมนะคะ กับการจัดพอร์ตลงทุนครึ่งปีหลัง จัดพอร์ตยังไงหลังคลายล็อกดาวน์ โดยครั้งที่ 1 นะคะ วันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคมนี้มองเทรนด์โลกรอ reopening สัปดาห์แรกนะคะ 3 กรกฎาคมพบกับหัวข้อมองเทรนด์โลกรอ reopening ชวนวิเคราะห์เทรนด์สร้างโอกาสเมื่อทั้งโลกรอเปิดเมือง มีหัวข้อนะคะ Investment Post Pandemic กับดร.กอบศักดิ์ภูตระกูล รองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน วิเคราะห์เทรนด์ลงทุนทั่วโลกกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัด คุณรับมือโลกเปลี่ยนแปลงกับคุณสรพลวีระเมธีกุล ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บมจ.หลักทรัพย์กสิกรไทย ติดตามได้ทุกวันเสาร์นะคะ ตลอดเดือนกรกฎาคม เวลา 13:30 น.ถึง 15 น.นะคะ ชมสดออนไลน์ไลฟ์ผ่าน Facebook Set Thailand ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ Set Thailand ค่ะ
ถือว่าจัดเต็มมาต่อเนื่องตลอดทั้งเดือน 4 สัปดาห์เลย เราจะได้มารู้เทรนด์กันหน่อยว่าเดี๋ยวในครึ่งปีหลังต่อจากนี้จะต้องปรับพอร์ตอย่างไรมีอะไรเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนกันบ้าง
ค่ะและแน่นอนนะคะว่าการปรับพอร์ตการลงทุนนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับสถานการณ์วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อปรับตัวสูงขึ้นท่ามกลางราคาน้ำมันที่เป็นปัจจัยหนุนด้วยจะมีทิศทางการลงทุนอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยมีทั้งแรงต้านและก็แรงหนุนนะคะ ดังนั้นค่ะ ภาพรวมของการลงทุนล่าสุดนะคะ ยังคงบวกลบไม่มากนะคะ ทิศทางตลอดทั้งวันจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ กรรมการผู้จัดการสายงานค้าหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ประเมินทิศทางตลาดหุ้นไทยวันนี้กันหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าดูปัจจัยภายนอกเนี่ยดูเหมือนว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจหลายๆตรงสหรัฐจะออกมาดี แต่ว่าถ้ามองปัจจัยในประเทศเองยังคงค่อนข้างกดดันอยู่จากตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ทำนิวไฮอีกแล้วด้วยนะคะ ประเมินวันนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ผมว่าตอนนี้ ต้องบอกว่าตลาดไทยเนี่ยค่อนข้างอยู่ในภาวะอึมครึมนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าการ ติดเชื้อของภายในประเทศไทยเนี่ยมันตัวเลขมันอยู่ในระดับที่ตอนนี้มันปรับฐานนะครับ จากเดิมเนี่ยที่เราเคยเห็นผู้ติดเชื้อใหม่อยู่ในระดับประมาณ 2,500 ถึง 3,000 แล้วก็ขยับมาเป็น 3,500 ถึง 4,000 นะครับช่วงหลังเนี่ยเราเห็นแต่ตัวเลข 5,000 บ่อยมากขึ้นนะครับผู้ติดเชื้อใหม่ต่อวัน แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ขึ้นมาในระดับสูงกว่า 50 รายต่อวันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่ทำให้ตลาดดูระมัดระวังมากขึ้น ตอนนี้ต้องบอกว่าหุ้นที่อยู่ในธีมของการเปิดเมืองก็โดนขายมาในช่วงของประมาณสัก1สัปดาห์เศษๆที่ผ่านมานะครับ สาเหตุก็เพราะว่าการโลเอาในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยดูเหมือนจะติดติดขัดขัดนะครับยังไม่ smooth เท่าไหร่ในเรื่องของการ ในขณะเดียวกันเนี่ย ต่างประเทศดูดีมากขึ้นนะครับ อย่างตัวเลขของทางอเมริกาขอสวัสดิการในแง่ของการว่างงานลดลงแล้วนะครับเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นนะครับสะท้อนถึง ธุรกรรมทางด้านเศรษฐกิจของเขาเนี่ยมันเริ่มกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็อเมริกากำลังจะประกาศว่าไม่จำเป็นต้องใส่แมสแล้ว นะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนของเขาเนี่ยมันทะลุ 50% ไป สำหรับประชากรละนะครับฉะนั้นถ้าดูในภาพอย่างนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการ อยู่กับหุ้นที่อิงกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจกำลังซื้อของคนในต่างประเทศอาจจะเป็นช่วงระยะเวลานี้ไปสักพักหนึ่งนะครับ หุ้นที่อิงเกี่ยวกับการบริโภคภายในประเทศการลงทุนในประเทศอาจจะยังโดนขายอยู่ในช่วงนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์เองเนี่ยเราก็ดูค่อนข้างจะ ดาวเกรดลงนะครับสาเหตุก็เพราะว่าเราเห็นในเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิต ของกลุ่มที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์เข้ามาต่อเนื่องนะครับก็อาจจะดูเป็นลักษณะ selective ของหุ้นที่อิงกับ การส่งออกของบ้านเรา ในแง่ของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเองวันนี้เราก็เห็นเงินบาทเราอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับก็เป็นไปตามครรลอง ที่เปรียบเทียบกับนู้นเขาฟื้นตัวนะครับซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีกับพวกกลุ่มส่งออกด้วยฉะนั้น ในแง่ของกลุ่มที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ก็ดีกลุ่มที่เกี่ยวกับอาหารส่งออกก็ดีอย่างตัวไทยยูเนียนโฟรเซ่นเนี่ยก็อาจจะเชื่อมโยงโดยตรงนะครับกับการฟื้นตัวของกำลังซื้อการบริโภคในอเมริกาและยุโรปนะครับ
ค่ะ และถ้าหากว่ามองจากประเด็นล่าสุดล่ะคะที่ราคาน้ำมันนั้นพุ่งทะยานนะคะ อย่างเวสเท็กซัสเองขึ้นมายืนเหนือ 75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้ว พอจะช่วยทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานของบ้านเราเนี่ยมีโอกาสหนุนนำดัชนีได้อีกครั้งไหมคะ
ผมมองว่า โอเปกกับ OPEC Plus เนี่ยเขา เปิดเผยตัวเลขของการเพิ่ม กำลังการผลิตออกมาเนี่ยน้อยกว่าที่ตลาดคาดการณ์อันนี้ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับ แต่ว่าในแง่ระวังมากขึ้น สาเหตุก็เพราะว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยพอมาอยู่ตรง 75 เนี่ยเราเริ่มดู upside เนี่ยค่อนข้างจำกัดมากขึ้นนะครับ ถ้าเราดูในแง่ของ base เฉลี่ยของราคาน้ำมันดิบเนี่ยในช่วงของย้อนหลังกลับไป 5 ปีก่อนที่เราจะมาในช่วงที่เจอโควิดเนี่ย เราเฉลี่ยกันนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็น upside ที่ต้องการการฟื้นตัวของการเดินทางระหว่างประเทศการฟื้นตัวของกำลังซื้อของคนบนโลกจริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยพอราคาน้ำมันเนี่ยมันยืนอยู่ตรงระดับ75เหรียญเนี่ยเลยทำให้ เม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาสู่ในหุ้นที่เกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่แสดงว่านักลงทุนค่อนข้างระมัดระวัง ในขณะเดียวกันเนี่ย ภาคการขนส่งท่องเที่ยวในประเทศไทยเองเนี่ยมันก็โดนกระทบจากในเรื่องของโควิดด้วยเลยทำให้ ดูเหมือนกลุ่มน้ำมัน เช่น PTTEP หรือกลุ่มโรงกลั่นเองเนี่ยตอนนี้อยู่ในลักษณะที่แกว่งตัวแคบมากนะครับสะท้อนถึงนักลงทุนที่ระมัดระวังแล้วก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ที่จะบูกับกลุ่มพวกนี้ต่อครับ
ดังนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยมีหุ้นในกลุ่มไหนที่เรามองว่าน่าสนใจหรือว่าเป็น top pick ในวันนี้ที่อยากแนะนำบ้างคะ
ครับก็ในฝั่งของ Research ของบัวหลวงเองเนี่ยเรา pick ในส่วนของคอมเซเวการของรัฐและอานิสงส์ จากในเรื่องของมาตรการของรัฐนะครับยิ่งใช้ยิ่งได้แม้ว่า โครงการนี้เนี่ยจะต่ำมากกว่าที่รัฐบาลคาดการณ์เยอะนะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งเป้าไว้ประมาณ4 ล้านคนนะครับแต่ว่าโซฟาเนี่ย ลงทะเบียนมาเนี่ยต่ำกว่า 500,000 คนแต่ก็ยังถือเป็นตัวเลขเม็ดเงินที่ค่อนข้างสูงถ้าคนกลุ่มนี้ใช้เต็มนะครับ เพราะว่าถ้าตามโครงการ4 ล้านคนที่ลงทะเบียนและใช้เต็มเนี่ย เม็ดเงินจะโฟลว์เข้ามาเนี่ยประมาณ 2.4 แสนล้าน แล้วก็จะเกิดตัว multiplier ที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวมากขึ้นมากกว่า 2.4 แสนล้านนะครับแต่ว่าถ้า เราบอกว่าจบที่ประมาณสัก 10% 2.4 หมื่นล้านนะครับสำหรับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่จะได้ส่วนแบ่ง market share ก็ถือว่าก็เป็นตัวเลขที่สูงฉะนั้น Com7 ก็จะเป็นตัวบริษัทหนึ่งที่ดูน่าสนใจนะครับ ตัวที่สองเนี่ยที่ดูน่าสนใจเนี่ยก็จะไปลิงก์เกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะรัฐบาลจะต่อยอดในเรื่องของการเปิด license นะครับในเรื่องของการปลูกกัญชงกัญชา นะครับเพื่อส่งออกเพื่อที่จะใช้ในวงการแพทย์นะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าดูกันกุลดู มีความโดดเด่นชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็นักลงทุนก็ยังให้ความสนใจครับ
ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ะ ช่วงนี้นะคะต้องมองหาธีมที่เล่นนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะ หุ้นได้ทุกตัวที่จะสามารถขึ้นได้เหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้นะคะดังนั้นนักลงทุนอาจจะต้องมีการทำการบ้านที่มากขึ้นสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะไปดูคำแนะนำจากบล.ต่างๆกันหน่อยนะคะวันนี้มองตัวไหนไว้บ้างอย่างไรนะคะบล.ฟิลิปค่ะแนะนำ EA สวัสด์และ EPG นะคะส่วนบล.กสิกรไทยค่ะให้ไว้ที่ ASK นะคะแล้วก็ Mega ค่ะและบล.ไอร่านะคะแนะนำ SMT ค่ะ
ASL ค่ะให้ไว้ที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะส่วนทางด้านของ Financial Cyrus มองไว้ที่ TKS ค่ะ พักกันสักครู่นะคะสำหรับใครที่อยากจะจัดพอร์ตกองทุนรวมนะคะครึ่งปีหลังควรจะต้องมีการจัดพอร์ตและมีการประเมินปัจจัยใดบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
กลับมาติดตามด้วยกันต่อในช่วงนี้นะคะพูดถึงเราเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของปี 2021 2564 กันแล้วมาขยับทับจับพอร์ตกันหน่อยว่าจะต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรนะคะในช่วงนี้มาพูดคุยกับทางดร.ธนาวุฒิพรโรจนางกูลค่ะรองกรรมการผู้จัดการหัวหน้าสายงานบริหารการลงทุนบลจ.บางกอกแคปิตอลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะมาขอประเมินภาพรวมการลงทุนกันสักหน่อยนะคะผ่านมาครึ่งปีต่อไปในช่วงระยะเวลาครึ่งปีข้างหน้าเรามองประเด็นอะไรเป็นความสำคัญต่อการลงทุนบ้างคะ
ครับผมขอเริ่มจากประเด็นที่เราควรจะจับตามองนะครับที่ วางนะครับ อันแรกเนี่ยต้องบอกว่านะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นมุมมองที่มีความชัดเจนนะครับ ว่าในระยะสั้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยมันคงจะเร่งตัวขึ้นนะครับ จากการที่เศรษฐกิจทั้งโลกฟื้นตัวครับจากเรื่องของโควิดนะครับ ก็เป็นอะไรที่เรายังมองนะครับว่าภายใน 1-2 ปีข้างหน้าเงินเฟ้อสูงขึ้น แต่ถามว่ามันจะเป็นปัญหาระยะยาว แล้วก็เกินความสามารถของธนาคารกลางทั่วโลกที่จะรับผิดชอบไหมเราคิดว่ายังนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นอะไรที่ต้องจับตามองแต่ยังไม่ต้องกังวลมากนะครับ เงินอัดฉีดนะครับของทั่วโลกเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางหรือรัฐบาลก็ยังเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่าประเทศพัฒนาแล้วตอนนี้ก็มีความชัดเจนมากกว่าประเทศกำลังพัฒนาค่อนข้างเยอะเพราะว่าอัตราการฉีดวัคซีนเนี่ยของเขาเนี่ยไปได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็เรื่องของการกลายพันธุ์อะไรที่เราเห็นเป็นปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่ยังกดประเทศกำลังพัฒนากันอยู่นะครับ ก็โดยรวมนะครับ ครึ่งปีหลังต้องบอกว่าน่าจะมีความผันผวนในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องทิศทางเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของนโยบายภาครัฐบางอันที่เริ่มมาพยายามมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับ การผูกขาดนะครับ ที่เราได้ยินไม่ว่าจะเป็นของทางจีนเองหรือว่าทางนะครับ ก็จะมองว่าทำให้ตลาดโดยรวมเนี่ยมีความผันผวนนะครับ อันนี้คือภาพโดยรวมก่อนนะครับ ว่าเรามองเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจอะไรจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับ ในช่วงที่เหลือของปีนะครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราประเมินจากความไม่แน่นอนหลายๆปัจจัยที่ยังต้องดำเนินต่อไปแบบนี้อยู่นะคะเรามีคำแนะนำยังไงในการลงทุนช่วงครึ่งหลังของปี
ทางดอกเบี้ยนะครับ จากตรงนี้ไปเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะมีความชัดเจนในแง่ของขาขึ้นของดอกเบี้ยนะครับเราทำให้เราเลยมองว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับยังมีความน่าสนใจก็แปลว่าคุณน่าจะยังถือหุ้นเท่าที่ความเสี่ยงที่คุณสามารถยอมรับได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนตราสารหนี้ถ้าจะถือมาเพื่อเป็นการที่ balance พอร์ตในแง่ของการที่ทำให้เราไม่มีความเสี่ยงจนเกินไปเนี่ยก็แนะนำให้ถือตัวที่อายุสั้นๆนะครับหุ้นกู้ก็ถือได้แต่อย่าถือตัวที่มันยาวมากนะครับ 2-3 ปี
อืม
ไม่เกินกว่านี้นะครับส่วนตลาดหุ้นเนี่ยคือถ้ามองนะครับเรายังมีความชอบตลาดที่พัฒนาแล้วนะครับค่อนข้างมากกว่าตลาดกำลังพัฒนาด้วยเหตุผลที่ว่าความไม่แน่นอนของเรื่องการฉีดวัคซีนแล้วก็การเปิดประเทศนะครับประเทศกำลังพัฒนาทั้งหมดในตอนนี้เรียกว่าไปค่อนข้างไกลนะครับโดยเฉพาะ area ในยุโรปเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราค่อนข้างที่จะชอบเป็นระดับหนึ่งในแง่ของประเทศ ที่พัฒนาแล้วนะครับเนื่องจากหุ้นสหรัฐนี่ต้องบอกว่าก็ขึ้นไปไกลนะครับก็มีความแพงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังพอที่จะถือได้ถ้าเราโฟกัสใน area ที่ถูกนะครับแล้วก็อีก area หนึ่งซึ่งเป็น area ของหุ้นซึ่งผมอยากจะ โฟกัสนิดหนึ่งนะครับคือธีมของการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับที่เขาใช้คำว่า sustainable ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
environment climate ตอนนี้นะครับโดยเฉพาะหลังจากโควิดเนี่ยต้องเห็นว่าเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยมันกำลังมุ่งเข้าไปตรงนี้แล้วไม่ใช่เทรนด์ระยะสั้นเป็นเทรนด์ที่นักลงทุนทั้งโลกเนี่ยพยายามจะปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในการลงทุนก็เป็นอีก area หนึ่งที่ระยะยาวดีมากๆนะครับ
อืม
ขอสั้นๆนะคะสำหรับกองทุนแนะนำค่ะ
ครับผมยังแนะนำกองทุนที่เป็นประเภท Fund of Fund ที่กระจายการลงทุนไปทั่วโลกนะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการนะครับอย่างของบลจ. BCAP เองก็จะมีตัว Global Wealth ที่เราทำนะครับแต่ตอนนี้ก็มีในหลายๆบลจ.ที่ทำแต่ให้เน้น Fund ของปรับพอร์ตได้เพื่อที่จะมารองรับความผันผวนที่จะมีนะครับที่เหลือของปีครับ
ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมการลงทุนนะคะที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะวันจันทร์หน้ากลับมาพบกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
10:05 น.วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ